แผนของ FLOKI จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามชมเรื่องเกี่ยวกับ FLOKI ด้วยกันว่า แนวทางของ FLOKI เขาต้องการอะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ FLOKI ด้วยกัน เนื่องจากเหรียญ FLOKI ในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวบ้านละกันนะครับ ก็อย่างเมาอย่างพวกเรา FLOKI เนี่ยในช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าวันนี้อีลอน มัสก์จะมากาวเนี่ยครั้งที่2แหละ น่าจะมีอยู่หลักๆประมาณ3ข่าวนะครับ ข่าวแรกคืออีลอน มัสก์เนี่ยเริ่มแล้วนะที่จะกาวนะครับ FLOKI อีกรอบ แต่คราวนี้เอาเด็กเข้ามาใส่นะครับ ถ้าเกิดเชื่อมตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับ ก็อาจจะหมายความว่า ตัวต่อไปเนี่ยอาจจะเป็น FLOKI ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้อีลอน มัสก์ได้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ได้พูดทางสื่อของดูไบเกี่ยวกับเรื่องของ Twitter ว่าปลายปีนี้เขาจะเปลี่ยน CEO เขาจะให้ CEO คนใหม่เข้ามานั่ง และเขาบอกว่ายังไม่ได้บอกนะว่า CEO คือใคร และมันก็ไม่แน่นะ ที่เขาอาจจะทำให้ไอตัวของ FLOKI เนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกับ Twitter ต่อจาก Dogecoin ฉะนั้นผมเชื่อนะว่าข่าวนี้มันเป็นการปูทางไปนะครับ ให้ FLOKI เนี่ยเข้าสู่เว็บ 3.0 อย่างเต็มตัว แล้วก็เรื่องของกระดานด้วยนะครับ ซึ่ง FLOKI ตอนนี้ก็คือมีการเข้า list นะครับในเหรียญนะครับใน wallet ชื่อ Atomic Wallet นะครับ เป็นกระเป๋าเงินที่เป็น Decentralized นะครับ แล้วก็มีผู้ใช้มากกว่า 5 ล้านคนได้ประกาศสนับสนุน FLOKI เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีประมาณ 500 สกุลเงินที่อยู่ในเครือข่ายของ Atomic Wallet นะครับ ฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมา FLOKI นะครับ มีการเป็น partner กับทาง Cherry นะครับ Cherry Wallet อะไรพวกนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีข่าวเรื่องของ Oasis นะครับ เป็นองค์กรหนึ่งที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ DeFi FLOKI จะมี DeFi เป็นของตัวเองนะครับ จะเริ่มทำการ swap เหรียญน่ะ จากเงิน fiat เป็นเงิน FLOKI นะครับ ในอนาคตจะทำถึงขนาดนั้นแน่ นะครับ แต่ในระยะแรกเฟสแรก น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ Lovely Inu เราก็ทาง FEG นะครับ คือ เฟสต่อไปอาจจะมี DeFi ก่อน นะครับ ก็คล้ายๆกับ ShibaSwap แต่เขาไม่ได้ทำกว้างแบบชิบะนะครับ ที่จะลงไปถึงเรื่องของ Metaverse แบบนั้นนะครับ ที่สามารถเก็งกำไรบนที่ดินได้ แต่เขาจะไปเรื่องของ DeFi มากกว่าหรือเว็บ 3.0 มากกว่านะครับ ซึ่ง FLOKI เนี่ย สรุปแล้วคือเขาจะมี DApp เป็นของตัวเอง นะครับ และเหตุนี้เองนะครับที่ ผมบอกได้เลยนะว่า FLOKI เนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ย เขาเนี่ยจะทำการ ให้ FLOKI เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งกับ Twitter ด้วย จาก DApp แล้วก็เป็น Twitter นะครับ ซึ่งมันจะต้องมีการลิงก์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Twitter นะครับ อันนี้เราก็เดาเอา แต่มันมีโอกาสสูงนั่นแหละ พอ FLOKI อีลอน มัสก์กาวเพื่อจะเชื่อมกับ Twitter นะครับ ก็เลยทำให้ ผมรู้สึกนะ ตอนนี้รู้สึกว่า FLOKI เนี่ยตื่นเต้นมากนะครับ เพราะมันจะเป็น Dogecoin ตัวต่อไป ก็มาลุ้นด้วยกันว่า FLOKI อ่ะศูนย์จะหายกี่ตัวนะครับ ตอนนี้เหรียญเริ่มดังแล้ว ผมว่า FLOKI จะมีการระเบิดอีกรอบสองรอบนะครับ เราจะหยุดละ นะ ก็ต้องดูนะครับว่ามันไปขนาดไหน เพราะอีลอน มัสก์กาวโดยตรงด้วยนะครับ ยิ่งเหรียญอะไรที่มีคนเข้าเยอะๆก็ ตัวใครตัวมันนะครับ นะ ก็ต้องดูตรงนี้นะครับ แต่มันจะเป็นตัวแทนจาก Dogecoin แน่นอน ณ ขนาดนี้ที่มีข้อมูลอยู่คือ อีลอนน่าจะยังไม่จับ Baby Doge ขึ้นมานะครับ เพราะว่า Baby Doge เนี่ย มันมีอะไรหลายอย่าง นะครับ ที่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย2ปีนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ข่าวใหญ่ของ FLOKI นะครับ ก็มีการบันทึกไว้ใน Atomic Crypto Wallet นะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2023 และข่าวใหญ่อื่นๆ อย่าง FCF Pay นะครับ Gateway การชำระเงินบล็อกเชนนะครับ แคนาดา ได้รอบเรียนบางสิ่งนะครับ แล้วก็พิเศษสุดก็คือกับ FLOKI ได้ดำเนินการอยู่ ก็คือเรื่องของ FCX Pay นะครับ แล้วก็มีกระดานแลกเปลี่ยนอย่าง KuCoin LCX แล้วก็ใน Liechtenstein นะครับ ประกาศรายชื่อ FLOKI นะครับ แล้วก็บอกว่า FLOKI เนี่ยจะเปิด ตัวพร้อม คู่เทรด อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ USDT นั่นก็คือ FLOKI LCX FLOKI USDC FLOKI ETH อ้าวคราวนี้นะครับหมายความว่าอะไร เดือนกุมภาพันธ์ จะมีการระเบิดใหญ่ เหรียญอะไรที่เป็นคู่เทรด กับ ETH นะครับ มันจะแรงมากๆตอน ETH ระเบิด หมายความว่า เหรียญอย่าง Luffy นะครับ ที่มีคู่เทรด ETH คุณลองไปเล่นในกระดานเกตได้ นะครับ เหรียญที่ตาม ETH โดยตรงมีอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือเหรียญKishu เหรียญ ตัวของ อาคิตะนะครับพวกนี้ ซึ่ง เราก็เห็นแล้วนะครับว่า กระดานต่างๆเริ่มแล้วนะที่จะ list เหรียญ FLOKI ซึ่งผมรวมในนั้นคือ Binance กับ Robinhood นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ อัปเดตข่าวนี้นิดหน่อย KuCoin นะเขาได้ประกาศ list FLOKI USDT กับ USDC นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็มีการเริ่มวันที่ 17 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 9.00 นะครับน่าจะทางบ้านเขานะครับไม่ใช่บ้านเราคืนนี้หรือตอนเช้าวันพรุ่งนี้ FLOKI จะแรง นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์คือ FLOKI ได้ดำเนิน relationship กับ ETH โดยตรง นะครับ ฉะนั้น เราเคยดูอย่างเหรียญ อย่าง ตัวของ Luffy นะครับที่มีการ ใช้คู่เทรดกับ ETH โดยตรงเนี่ยนะครับคือคุณสามารถเอา ETH ไปเทรด FLOKI ได้ไปเทรด Luffy ได้ นะครับ แล้ว มีช่วงประมาณปีที่แล้วแบบ ETH เนี่ย พุ่งขึ้นมาถึง 1,600 1,700 นะครับแล้วมันเป็นรอบเหรียญ Altcoin พอดี Luffy นะครับจากศูนย์ที่เคยตกไป10ตัวขึ้นมาถึง8ตัวต้นๆนะครับประมาณพันกว่าๆเกือบ 2,000 ศูนย์หายตัวหนึ่งศูนย์หาย2ตัว นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าเหรียญอะไรที่เป็นเครือข่ายของ ETH เนี่ย มันจะมีโอกาสมากเพราะว่า เดือน มีนาคมจะมีชางไห่ Hard Fork อันนี้1ประเด็น กับ2คือ จะมีเรื่องของ Polygon นะครับ Polygon หมายความว่า Polygon จะมีการอัปเกรดบล็อกเชนตัวเองในขั้นตอน beta เขาบอกว่าขั้นตอน beta เนี่ย ก็จะ ทำให้ Polygon เนี่ยสามารถที่จะ อัปเกรดตัวของบล็อกเชนได้ขยายใหญ่มากขึ้น มีพื้นที่มากขึ้น เร็วมากขึ้น และราคาถูกลง นะครับ ซึ่งขั้นตอน beta ก็ยังไม่ได้เสร็จ ซึ่งจะมีขั้นตอนต่อไป ส่วนนี้เองนะครับ ก็จะทำให้ FLOKI เนี่ย go to the moon นะครับ ต้อง go to the moon แน่ นะครับ และอาจจะ ทำราคา รุนแรงมากๆ ณ ช่วงเวลาต่อไป ซึ่งเราต้อง ติดตามกันต่อไปว่า FLOKI จะแรงขนาดไหน ตอนนี้ หมายมั่นปั้นมือว่าจะให้ Ethereum หรือ ETH นะครับ ดันเหรียญ FLOKI อย่างเต็มที่ ซึ่งเราก็มี ผมเคยเล่นเหรียญสายของ ETH แล้ว นะครับ เหรียญที่ เป็นคู่เทรดกับ ETH โดยตรงนะครับ เหรียญที่ สามารถเทรดกับ USDC ได้อย่างชิบะเนี่ย ETH พุ่งดีเมื่อไหร่ ชิบะพุ่งไปเมื่อนั้น FLOKI คือเขากะจะ เชื่อมกับ Dogecoin กับ ETH เหมือนกัน นะครับ ซึ่งผลประโยชน์ตรงนี้ผมบอกเลยนะว่า มันก็คือชิบะตัวต่อไป นะครับ ในตรงนี้ ซึ่งอีลอน มัสก์วางไว้ตรงนั้น ก็ต้องเป็นคู่แข่งกับโซนะครับ ตัวเหรียญบล็อกบล็อก ของโซโลนานะครับ ของแซมแบงค์แมนไฟ ก็วาง strategy ไว้แบบเดียวกัน คราวนี้แหละครับ สงครามดุเดือดแต่ FLOKI ลุยตลาดไปมากกว่าบล็อกบล็อกแล้ว ซึ่งผมคิดว่าบล็อกบล็อกเนี่ย หรือบองเนี่ย ต้องเป็นเหรียญที่ ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ FLOKI นายแจ๋วมาก ผมชอบมากเลยนะครับ ดังนั้น สิ่งนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ FLOKI เนี่ย มันราคามัน go to the moon ด้วยนะครับ ก็ ต้องดูด้วยกันนะครับ มันเป็นรอบของมันจริงๆนะครับ เผาจนเหลือหลักล้านล้านแล้วนะครับ ราคาไปไกลแน่นะครับ ก็ใกล้ๆกับตัวของ Luna Classic นะครับ ฉะนั้น ถ้าอีลอน มัสก์ลงมากาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสไปได้ไกลกว่า นะครับ ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับ วาฬกับเม่าจะเข้ามามากน้อยขนาดไหน ก็ถ้ามันดังมากๆก็ตัวใครตัวมันนะครับ ไปราคาได้เท่าไหนเท่านั้น แต่ถ้าเกิด มันยังไม่ได้ดังมาก คนยังไม่ได้พูดมากแบบ โอ้โห แบบคลั่งไคล้ชุมชนแบบ Luna Classic นะครับ กับชุมชน ชิบะใน ปี 2 ปีที่แล้ว FLOKI อาจจะเร็วแรงทะลุนรก นะครับ เร็วแรงทะลุดาวอังคารเลย โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ พูดถึง FLOKI ตรงนี้ด้วยกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่ม เราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่ม FLOKI เราจะส่งลิงก์ใต้คลิปนี้ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปตอนนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วเราบอกว่า FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก xt.com เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน xt.com และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ USDT เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน xt.com เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน xt.com อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ